สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอ่อ คลิปนี้นะ มันเรียกได้ว่าเขาดาวได้ยัง เขาดาวอะไรเอ เขาดาววันเกิดพี่หลิงไง พี่หลิงก่อนเนาะ เดี๋ยวของน้องออมต้องรอหลังพี่หลิงก่อน คือเอไปแอบส่องมานะคะ บ้านบีบีจูบ้านเดี่ยวพี่หลิงอะ เขาเริ่มทยอยนะคะ โปรโมทว่าวันเกิดปีนี้ทุกคนจะต้องเห็นลูกหลิงของฉัน ทุกคนจะต้องได้เห็นคือจะไม่เงียบ จะต้องปัง ต้องดัง ลูกฉันต้องได้เกิด ลูกฉันทุกคนต้องได้เห็นวันเกิดลูกฉัน เขาวางแผนยังไง เขามาเหนือเมฆนะคุณ คุณรู้ป่ะ เนอะ พี่สาวไทยอย่าไปยอมนะ เขามาเหนือเมฆนะ เขาเข้าทางคุณพ่อคุณแม่พี่หลิงอะ ขอประทานอภัยนะ เรียกอาป๊าอาม้าของป๊าป๊าหม่าม้าพี่หลิงอะ โอ้ ยังไงเอ เขาจะไปจัดที่บ้านเกิดพี่หลิง เอ้ย ไม่ใช่บ้านเกิดผู้ผิด บ้านอะไร บ้านเกิดคุณแม่แล้วกัน บ้านเกิดคุณแม่พี่หลิง บ้านเกิดหม่าม้าพี่หลิงอะ กาฬสินธุ์ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคย เอ นั่นขอนแก่น นี่กาฬสินธุ์ อาณา อาณา คุณรู้ป่ะ เออ วันนั้นเอไปฟังเนาะ ช่วงนี้ฮิตหมอปลายกันใช่ป่ะ เพราะว่าหมอปลายหลังๆแม่นเนาะ ก็ไปดูนะ เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติอะไรจะได้นะ เตรียมตัวรับมือกันถูกอะไรใช่ป่ะ รู้คร่าวๆดีกว่าไม่รู้อะไรเลยใช่ป่ะ เอ่อ หนึ่งในจังหวัด ถ้าใครได้ดูคำทำนายของหมอปลายนะ หนึ่งในจังหวัดที่หมอปลายแนะนำนะคะ ถ้าใครต้องการจะย้ายจังหวัด อยู่กรุงเทพก็กลัวน้ำท่วมตึก ใช่ไหม ย้ายยังมีแผ่นดินไหว เอาย้ายขึ้นเหนือ ย้ายขึ้นเหนือเนี่ยหมอปลายบอกว่า โอ้โห ยิ่งไปใหญ่เลยค่ะ เพราะยิ่งเข้าใกล้จุดศูนย์กลางที่มันแผ่นดินไหวซะอีก ก็เพราะฉะนั้นไม่ใช่หนทางที่ปลอดภัย ลงใต้ละเอ ลงใต้ ก็ลงใต้ หมอปลายพูดทำนองว่าจะเกิดภูเขาไฟระเบิด แต่มันเกิดขึ้นตรงภูเขาไฟใต้น้ำอะ คือใต้น้ำเราก็มีภูเขานะคุณ ใช่ไหม เพราะว่าโลกเราอะมันเปลี่ยน หลายพันล้านปีมาแล้วมันเดี๋ยวเปลี่ยนจากบกเป็นน้ำจากน้ำเป็นบกอะไรอย่างเงี้ยมันสลับไปสลับมา เพราะฉะนั้นใต้น้ำก็มีภูเขาไฟและภูเขาไฟใต้น้ำจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเกิดทางใต้นะ แต่มันอาจจะเกิดที่ทะเลไหนสักแห่งอะนะ ทางโซนเอเชียแถวเรานี่แหละ แล้วเดี๋ยวมันจะสะเทือนมาถึงทางใต้ และดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เหมือนกัน อันนี้ตามคำทำนายหมอปลายแล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เอเอามาสรุปให้ฟังคร่าวๆเท่าที่เอจับใจความได้ ใครอยากรู้ไปตามดูหมอปลายอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ตอนนี้หมอปลายฮอตมากไปหลายรายการนะ คราวนี้หนึ่งในจังหวัดที่หมอปลายแนะนำอีสานค่ะ ซึ่ง เอจำได้ว่าหมอลักษณ์หมอลักษณ์ก็เคยแนะนำว่าให้ไปซื้อถ้าจะหนีอพยพอะไรอย่างเงี้ยให้ไปทางอีสาน และหมอปลายพูดมาเลยว่ากาฬสินธุ์โหยขนลุกเลยอะ กาฬสินธุ์มันบ้านพี่เหลงนี่ เออบ้านป๊าป๊าหมาม้าพี่เหลงอยู่ตรงนั้นนี่ใช่ไหม ขนลุกเลยค่ะโหพี่เหลงแล้วเชื่อป่ะเอเชื่อนะเชื่ออะไรเอไม่รู้อันนี้คิดไปเอง เออถ้าพี่หลิงอะตอนนี้หาเงินได้เยอะมากนะคะไหนจะของขวัญของเปย์จากพี่สาวจีนนู่นนี่นั่น เอว่าส่วนหนึ่งอะ ไม่มาพี่หลิงกับพี่หลิงเองแหละ นะคะเล็งการไกลเอว่าซื้อที่ที่กาฬสินธุ์ ที่ดินน่าจะยังไม่แพงมากแบบว่าเออเข้าใจป้ากาฬสินธุ์น่ะ มันยังไม่ได้เออถ้าเทียบกับขอนแก่นขอนแก่นดูเป็นจังหวัดใหญ่กว่าป้าในความรู้สึกเนอะมีขอนแก่นมีสนามบินนี่คะกาฬสินธุ์ยังไม่มีใช่ไหม เออแล้วที่มันก็ยังถูกแล้วหมอปลายพูดเลยนะว่ากาฬสินธุ์น่ะคุณคิดดูละกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางทีพี่หลิงเนี่ยต่อไปภายภาคหน้าอาจจะเป็นเศรษฐีนีเศรษฐีนีอะไรล่ะเศรษฐินีเศรษฐินีเศรษฐินีเขาอ่านว่าอะไรนะเอก็อ่านไม่ถูกแล้วเศรษฐินีอ่ะอ่านว่าเศรษฐินีแล้วกันเศรษฐินีเจ้าของที่ดินที่อีสานก็ได้ แต่หมอปลายบอกมานะคะก็ไม่ต้องวิตกอะไรกังวลเกินเหตุ น้ำท่วมกรุงเทพ สามสี่ ชั้นที่เราเคยได้ยินคำทำนายหมอปลายบอกยังไม่มีนะ ประมาณว่าในช่วงชีวิตของพวกเราตอนนี้น่าจะยังไม่ทันเห็นอาจจะไปเห็นรุ่นเหลนรุ่นโหลนอะไรก็ว่าไปก็คือยังอีกนานอยู่นะคะรุ่นเราไม่น่าเห็น คราวนี้ก็ยังไม่จำเป็นก็คือหมอปลายยังปักใจตั้งรกรากอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละเพียงแต่ว่าก็ให้ข้าราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเนี้ยก็คอยรับผิดชอบลอกท่ออะไรไปตามเรื่องนะคะเพื่อต้อนรับเวลาฝนตกหนักคือหมอปลายพูดทำนองว่าจะมีทั้งฝนตกหนักนะคะแล้วก็จะมีทางแบบ มันมัน หมอปลายไม่ได้บอกสึนามินะแต่ออกแนวน้ำทะลักมาจากทางด้านข้างคือทั้งทั้งลงมาทางตรงแล้วก็ทางด้านข้างเข้าใจป่ะเออก็ไปนี่กันเอาเองแต่หมอปลายบอกว่า อืมถ้าสึนามินี่คือแบบรูปหนึ่งเราเรียบเลยใช่ไหมรู้เรื่องเลยแต่อันนี้หมอปลายบอกไม่ใช่ไม่ใช่หมอปลายบอกท่านยมบอกมาว่าแช่แช่นะอาจจะเป็นไปได้เหมือนตอนน้ำท่วมปีห้าสี่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไหลมาจากทางเหนือหรือเปล่าไม่รู้แต่หมอปลายพูดทำนองว่า เหมือนมันจะแผ่นดินไหวระเบิดภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำมันกระเพื่อมแล้วก็แบบเข้ามาอย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้แบบใหญ่เหมือนกับสึนามิแต่ก็นั่นแหละก็เสียหายเขาบอกที่ไหนที่เจอน้ำท่วมอยู่แล้วแบบเจอประจำก็จะเจออยู่นั้นแบบเพิ่งจะซ่อมเสร็จเอาอีกแล้วเหรอนี่อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นก็เลยหมอปลายก็จะขอให้เจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางราชการอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมแผนการให้ดีๆอันนี้แค่พูดนะถ้าใครไม่ได้ฟังก็แบบเอามารวบรวมสรุปให้ใครอยากดู ดีเทลรายละเอียดที่มากกว่านี้ไปฟังดูหมอปลายได้นะคะ ดูว่าเป็นไอเดีย แต่เอแบบเฮ้ยกาฬสินธุ์เหรอใช่กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่คนพูดถึงน้อยเนาะ จะมาพูดถึงเยอะก็ตอนที่พี่หลิงนี่แหละหรือเปล่าหรือเปล่าเพราะเอไปดูสถานที่เที่ยวสำคัญส่วนมากเน้นไปทางไดโนเสาร์อะ ใช่ไหมคะใครอยู่กาฬสินธุ์บ้างคะแฟนคลับหลิงออมนะแล้วอยู่กาฬสินธุ์บ้างใช่ไหมเออเคยเจอไดโนเสาร์ที่กาฬสินธุ์เหรอคะเห็นทำพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีพระธาตุแล้วก็มีขายผ้ามงผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละนะอันเนี้ยอาจจะเรียกว่ากาฬสินธุ์เรียกว่าจังหวัดรองได้ไหมเรียกได้ว่าเมืองรองได้ไหมได้เนอะ ถ้าถ้าไม่รู้ว่าว่าคำจำกัดความเมืองรองจังหวัดรองคืออะไรเอเอาเป็นว่าเอนับจากจังหวัดนั้นมีสนามบินหรือเปล่าละกันถ้าบอกว่าขอนแก่นเมืองรองเอว่าไม่ใช่แล้วเพราะว่าขอนแก่นมีสนามบินอันนี้ของเอเองนะเอคิดโดยส่วนตัวนะแต่กาฬสินธุ์น่ะพูดถึงคนยังพูดน้อยแล้วเอว่าที่ดินถูกนะคะปลูกข้าวได้ด้วยนี่ใช่ไหมหรือป่ะนะเออเอว่าเนี่ยอนาคตนะอืมเอว่าพี่หลิงมีซื้อที่ที่กาฬสินธุ์คือขยายขยายไปอ่ะ คือคุณเห็นป่ะเอเคยเห็นรูปเก่าๆพี่หลิงไม่ได้เก่ามากอ่ะแต่แบบว่า พี่หลิงถ่ายมาแล้วเป็นท้องทุ่งแล้วเขาบอกน่าจะเป็นตอนที่กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่กาฬสินธุ์น่ะเอว่าพี่หลิงมีซื้อที่ไว้ แล้วคือเข้าใจป้าอย่างคุณแม่พี่หลิงถ้าเป็นบ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แล้วอ่ะก็น่าจะแบบรู้อ่ะญาติญาติโกโหติกาแม่พี่หลิงก็อยู่ที่นั่นนะให้เอเดานะแล้วก็แบบก็รู้อ่ะรู้ว่าต้องทำการเกษตรยังไงอะไรยังไงเพราะว่าหมอปลายบอกมาเลยว่า ผักผักจะแพงก็คือจะเกิดอะไรใดๆขึ้นในโลกใบนี้นะแต่ว่าประเทศไทยเราอ่ะยัง ที่ดินอ่ะมันปลูกอะไรแล้วมันขึ้นมาเราก็ทานได้แล้วอาหารน่ะจะเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะผัก นะคะต่อไปจะไม่มีผักกินอะไรอย่างเงี้ยนะเออหมอปลายพูดนี้นะแล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะแต่เอมองไปแล้วเหรอ มันก็สอดคล้องกับคำทำนายของหมอลักษณ์เนอะหมอลักษณ์บอกให้ไปแถวอีสานใช่ไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ นะใครมีเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณคุณเข้าใจป่ะถ้าคุณไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ได้มีญาติอะไรอยู่กาฬสินธุ์แล้วคุณจะไปซื้อที่ไกลแถวนั้นอะแล้วคุณนานๆไปทีสมมติคุณเป็นคนกรุงเทพใช่ป่ะแล้วเงินคุณเหลือๆคุณอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมนอกจากทองคำที่ขึ้นเอาขึ้นเอาแพงแล้วเนอะที่ที่ดินนะคะที่ถ้าสมมติจะไปซื้อกาฬสินธุ์อย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ไปดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมันอยู่ห่างไกลจากกรุงเทพเหมือนกันเนอะจะไปทีก็ต้องนั่งเครื่องนั่งอะไรใช่ป่ะรู้สึกจะอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณห้าร้อยกิโลได้อะถ้าเอจะไม่ผิดนะเมื่อกี้ไปดูมา คือมันยากต่อการที่คุณจะไปดูอะเดี๋ยวมันจะเกิดแบบ มีชาวบ้านหรือใครก็ไม่รู้ว่ามาคล้ายๆมาถือครองมาสร้างบ้านสร้างกระต๊อบอะไรอยู่ตรงที่ของคุณอะแล้วกว่าคุณจะไปรู้ตัวบางทีคุณนานๆไปทีปีหนึ่งไปครั้งสองครั้งเขาอยู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปไล่เขาออกหรืออะไรมันก็ลำบากอะพอไล่สมมุติเราไปไล่เขาออกไปจากพื้นที่เราทีเขาก็ไป พอเรานะครึ่งปีผ่านไปเรากลับมาดูอีกทีเอ้ากลับมาอยู่อีกแล้วเนี่ยมันลำบากตรงนี้ตรงที่ดินถ้าแบบ เราไม่มีเวลาที่จะไปแบบไปดูเรื่อยไปสอดส่องเรื่อยมันจะมีพวก ใครก็ไม่รู้ว่าเขามาอยู่อาศัยอะมาจับจองมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ใช่ไหมเราก็ผู้หญิงตัวเล็กๆจะให้เราไปไล่เขาเดี๋ยวเขา สู้ขึ้นมาแล้วเราจะยังไงใช่ป่ะมันก็อาจจะค่อนข้างลำบากแต่ว่าถ้าเราเป็นคนแบบว่าสมมติกาฬสินธุ์โดยกำเนิดอย่างคุณแม่พี่หลิงอย่างเงี้ยแล้วอย่างคุณพ่อคุณแม่พี่หลิงก็แบบ ตั้งรกตั้งรากอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีไปดูได้เรื่อยๆมันก็ดีใช่ไหมล่ะเรื่องที่ดินพวกเนี้ยเออแต่ถ้าเราแบบเราเป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ห่างไกลจากกาฬสินธุ์อะไรอย่างเงี้ยให้ไปดูทีอ่ะปีหนึ่งสองครั้ง โอ้ยอันนี้ลำบากดูแลรักษาลำบากเนาะ อืมไม่รู้นะใครจะลงทุนที่ดินก็ดูดีๆละกันอย่าแบบ มันจะมีปัญหาตรงเนี้ยถ้าใครเคยเล่นที่ก็จะรู้มะอืมประมาณนั้นนะนะ เอไปไกลเลยกลับมาก่อนอ่ะมาดูมาดูโปรเจกต์ละกันโปรเจกต์ที่บ้านบีบีจูเขาเตรียมให้ในวันเกิดพี่หลิงเขาออกมาแล้วเนอะเขาเปิดตัวเลยว่าเขาจะจัดในธีมวันเกิดพี่หลิงในธีมยูโทเปียก็คือ เอ่ออะไรนะดินแดนในอุดมคติเขาจะจัดให้พี่หลิงเลยนะคะจะเหมือนสวงสวรรค์เลยนะใครยังใครยังไม่ได้ดูเนาะเดี๋ยวไปดูได้เอทำไปแล้วของวันก่อนนะคะสวยเลยธีมเขาจะเป็นดินแดนที่พี่หลิงแบบไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นดินแดนของพี่หลิงจริงๆเลยเป็นของพี่หลิงเลยยูโทเปียนะ เอ่อในธีมยูโทเปียวันเกิดนะคะของพี่หลิงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เขาจะไปจัดโปสเตอร์ขนาดใหญ่ไปวางไว้ตรงวงเวียนน้ำพุที่กาฬสินธุ์เลยค่ะคุณเขาบอกเอาสิเอาให้คุณพ่อคุณแม่ป๊าหม่าม้าพี่หลิงอะยังไงมาวงเวียนนี้คุณต้องเห็นวงเวียนนี้คล้ายๆอนุสาวรีย์ชัยได้มาเทียบกันอย่างนี้ได้มาจะไปจะมายังไงเดี๋ยวมันผ่านวงเวียนนี้มันต้องเห็น หรือเปล่าเป็นใจกลางเมืองป้าใครอยู่กาฬสินธุ์นะมาบอกได้นะนี่เขาบอกว่า พี่หลิงอ่ามีมีคล้ายๆกลอนไฮกุมาอีกแล้วค่ะ พี่หลิงได้เริ่มต้นบทชีวิตใหม่ในวัยสิบเจ็ดอ่านะคะ และจวบจนมาถึงวันนี้นะคะในวัยสามสิบ เอ่อโต๊ะ โต๊ะที่น้องหลิงเรียนหนังสือในจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นคือบทสุดท้ายของวัยเยาว์คือปิดจบวัยตอนเด็กของพี่หลิงเขาตัดจบให้ที่กาฬสินธุ์นะก็คือเรียนจบจากเนี่ยอีสานกาฬสินธุ์อย่างเงี้ย วันนี้เราจะมองย้อนกลับไปพร้อมกับหลิงหลิง และขอซ่อนทางเข้ายูโทเปียนะคะดินแดนในอุดมคติของควงหลิงหลิงเอาไว้บนดินแดนนั้น ก็คือเขาจะฝากดินแดนในอุดมคติที่เขาจะทำให้พี่หลิงอะฝากไว้ที่กาฬสินธุ์ตรงนั้นเป็นทางเข้าออก คือถ้าเมื่อไหร่ที่พี่หลิงอ่ะอยากจะมาดินแดนที่แบบให้ความสุขใจกับพี่หลิงอ่ะก็ย้อนกลับมาทางเข้าที่กาฬสินธุ์เนอะเขาทำทางไว้ให้แล้ว ก็แบบนะมันก็จะแบบมโนมโนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกแนวนี้นะพี่สาวจีเขาจะโรแมนติกตลอดอ่ะมาดูกันจัดวางโปสเตอร์อันนี้ไว้ที่วงเวียนน้ำพุจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้อยู่ใจกลางจังหวัดเลยใช่ไหมคะใครรู้บอกได้ ระยะเวลาการจัดวางโปสเตอร์นี้เนอะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็คือวางไปเลยทั้งเดือนเดือนเกิดพี่หลิงวางไว้ทั้งเดือนนะคะจะเป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่สี่เมตรคูณห้าเมตรเฮ้ยใหญ่เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออใหญ่เนาะใหญ่เนาะรูปนี้เลยอืมประมาณว่าคนกาฬสินธุ์ใครยังไม่รู้ว่าเนี่ยนะคะจังหวัดคุณเองอ่ะมีดาราชื่อดังนะคะซุปตาซุปตานะได้ถือกำเนิดครั้งที่สองในชีวิตที่นี่รวยซานี่คือหลิงหลิงควงลูกของฉันเองนะลมที่พัดผ่านหลิงหลิงไปตอนหลิงหลิงอายุสิบเจ็ดล่องลอยไปในโลกนี้นะคะลอยไปแล้วลอยไปเล่าแล้วสุดท้ายก็กลับมาหาพร้อมลมหายใจจากสถานที่อันห่างไกลตอนนี้เมื่อมองขึ้นไปยังใจกลางเมืองกาฬสินธุ์ในเวลานั้นหลิงหลิงจะเคยคิดไหมว่าหลิงหลิงกำลังมองดูตัวเองที่กำลังเปล่งประกายนะคะด้วยหัวใจที่ข้ามกาลเวลามาหรือเปล่าคือคล้ายๆกับว่าเมื่อมองย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยในวงเวียนนี้คือพี่หลิงเป็นคนกาฬสินธุ์พี่หลิงต้องเคยผ่านวงเวียนนี้แหละวงเวียนน้ำพุอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของกาฬสินธุ์หรือเปล่าอันนี้เอไม่แน่ใจนะแต่น่าจะเป็นจุดอะไรที่สังเกตได้ง่ายอ่ะและเมื่อพี่หลิงมองย้อนกลับไปพี่หลิงจะเคยคิดไหมว่าแบบเออจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะกลุ่มชาวบีบีได้ร่วมกับควงมาแม่ควงนะอีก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 กลุ่มหนึ่งนะร่วมการระดมทุนนะในการติดตั้งเขาเรียกอะไรอะโปสเตอร์ยักษ์ขนาดสี่เมตรคูณห้าเมตรในใจกลางเมืองกาฬสินธุ์เพื่อเป็นการสนับสนุนวันคล้ายวันเกิดของหลิงหลิงเราหวังว่าจะขอส่งพรอันประเสริฐนี้ไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งที่สองในชีวิตของหลิงหลิงแล้วเขาก็นะเขียนไปถึงพี่หลิงค่ะขอให้ชีวิตของหลิงหลิงเปรียบเสมือนทิวเขาที่ทอดยาวและ stable หยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะเปลี่ยนแปลง ก็คือมันมีความคือระหว่างทางเดินของพี่หลิงอะมันก็มีขึ้นมีลงตามปกติ เปลี่ยนแปลงความขึ้นลงระหว่างทางให้กลายเป็นประกายไฟที่สามารถจุด นะคะ ให้ลุกเป็นไฟได้เลย เออ คล้ายๆว่าแบบส่องสว่างแบบว่าโชติช่วงชัชวาลอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อ่ะ สนับสนุนวันเกิดยูโทเปียปี สองพันยี่สิบห้า ของควางหลิงหลิง ป้ายโฆษณาขนาดยักษ์ใหญ่นะคะ เอาไปวางไว้ที่วงเวียนน้ำพุเลยค่ะ ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมกันเลยนะจ๊ะ ใครเป็นคนกาฬสินธุ์เห็นแล้วถ่ายรูปมาร่วมแชร์กันได้เด้อ เออ เขาบอกขอให้ ชีวิตของหลิงหลิงขยายกว้างนะคะ คือ ยังไงอะ เอ่อ คำว่าหินผาเขาเรียกว่าอะไร หินผาคือแบบเหมือนแข็งแกร่งดั่งหินผาอะไรอย่างเงี้ยนะ มั่นคงนะ เปลี่ยนทุก เปลี่ยนทุกการก้าวเดินให้กลายเป็นไฟแห่งแสงดวงดาวก็คือเจิดจรัสนั่นเองครับท่าน เออ ปรบมือ แฟนๆนะคะ แฟนจีน แฟนเทศ แฟนไทย ปรบมือให้บ้านบีบีจูเลยค่ะ ทำถึง ทำถึง เธอเข้าทางป๊ามาพี่หลิงเลยนี่นา อันนี้เอพูดเองก็ใช่อ่ะ นะ มาดูกันเขาบอกว่า มันน่าทึ่งมากเลยเธอ ป๊ามาพี่หลิงต้องเห็นได้อ่ะ คือถ้ามาจัดตรงนี้เห็นได้ เพราะปกติจะจัดในใจกลางกรุงเทพนะคะ ป้ายโฆษณาขนาดยักษ์นะคะ ตามหัวเมืองกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ตาม เอ่อ สถานที่สำคัญของกรุงเทพตามห้างใหญ่ ซึ่งป๊ามาพี่หลิงอ่ะ คงจะไม่ค่อยได้ เข้ามากรุงเทพหรอกนะคะ แล้วก็มาใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบส่วนมากน่าจะใช้เวลาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะ เขาก็เลยไปจัดให้ถึงกาฬสินธุ์เลยจ้า เออ ให้มันรู้ซะบ้างว่านี่บ้านใครเป็นบ้านใคร บ้านใครกับบ้านไผ่เป็นบ้านใคร <laughs> เอากับเอสินะ แม่ควงจะมอบความรักที่โดดเด่นที่สุดให้กับลูกควงฉันเอง คือลูกฉันต้องเด่นที่สุดนะคะ เอาความรักแม่ไปเลยนะ โหย ทำถึงอ่ะ มีความหมายมากเลย คือดีต่อใจ ขอบคุณนะแม่ เออ ขอบคุณแทนพี่หลิงนะคะ เขาจะเกิดประโยคนี้ค่ะ บ้านเกิดอยู่ข้างหลังหลิงหลิง นะคะ แต่โลกข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเบื้องหน้าพี่หลิงแล้ว เออ นะคะ แม่ควงเก่งเรื่องรักคนอื่นจริงๆ <laughs> คือรักลูกนอกไส้ แม่ปลอมปะเนี่ยนะคะ คือเข้าทางปามาพี่หลิงแล้ว เอาซี นะคะ บอกขอบคุณนะ เออ แฟนๆคนอื่นมาขอบคุณแทนพี่หลิงเลย คือจากใจทำถึงมาก ใครจะไปนึกว่าจะไปจัดถึงกาฬสินธุ์นะใช่ไหม เออ ไม่ค่อยมีใครหรอก เพราะว่าจัดอะไรก็อยากจะให้พี่หลิงดู แต่เนี่ย เข้าทางถูกไปเข้าทางป๋าหมาพี่หลิงอะ ยังไงเธอต้องได้เห็น นั่นไหนจะยาติโกโหติกาญาติพี่หลิงอีกอะที่อยู่กาฬสินธุ์นะ ใช่ไหม ต้องได้เห็น คือเข้าทางญาติผู้ใหญ่ บ้านบีบีนี่นะ ลึกซึ้งล้ำลึกว่ากันไม่ได้เลยนะเรื่องพวกเนี้ย เออ ผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านพี่หลิงจะได้เอ็นดูบ้านบีบี เข้าทางถูกมากนะคะ นี่นี่นี่อันนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วมา topic ใหม่คืออะไร เนี่ย เนี่ยทีมงาน Always Wonder พี่หลิงอะที่วันนั้นวันก่อนอะพี่หลิงโปรยมา ใส่เสื้อสูทแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนะ ใส่คล้ายๆ sport bra ข้างในอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้ sport bra ป่ะนะ ประมาณนี้แหละ พี่สาวจีบอกทำไม ทำไม onlyyou อ่ะไม่เอา costume อย่างนี้อะไปให้คุณบอดี้การ์ดเขานะบอกเสื้อแจ็คเก็ตหนังเท่มาก ถ้าพี่หลิงใส่แบบนี้ในเรื่อง onlyyou นะ ไม่ต้องพูดเลยว่าเรื่องนี้จะดังขนาดไหนจะฮอตขนาดไหน เออ คือเขาชอบ costume ใน Always Wonder มาก เท่ แล้วก็ไม่รุ่มร่าม คล่องตัวมาก และใช้เลย ถูกใจใช้เลย เนี่ย ถ้าได้ชุดนี้ไปใน onlyyou คือแบบสุดยอด สุดยอด แต่อันนี้มันแบรนด์ของพี่หลิงเองไงคะ เนาะ มันก็ต้องเป็นทีมงานเนาะ costume ก็ฝ่าย costume ไปนะ อันนี้แบรนด์พี่หลิง พี่หลิงก็จัดการเองเลยจ้า นะ สมแล้วที่เป็นคิ้วหนาตาโต คืออะไร คือเขาจะเรียกพี่หลิงตลอดนะ คิ้วหนาตาโต คือจะ จะเวลาจะยกยอพี่หลิงก็จะบอกคิ้วหนาตาโตก็อย่างเงี้ยแหละ คือชมนะ คือชมนะคะ ประธานควงของฉัน ฉันรักเขามาก เออ คือเห็นลุคนี้แต่ละคนยอมค่ะ ยอม ยอมเลย ยอม ฉันยอมเจ็บปวด ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ยอมร้าวรวดอุรา ยอม แม้รักจะราไป เข็นค่าเย้ยยันเล่น อยากลองรักดูสักหน่อย <sighs> เพลงอะไรอะเอ อารมณ์มันให้ feel มันได้ ทนฟังกันหน่อยนะ ไปแล้วดีกว่า ขายของกันหน่อยค่ะ ใครอยากจะซื้อเทปตลับ ไม่เทปตลับนี่อะไรเอ ไม่มี ไม่มีขาย ซีดียังไม่มีขายเลยนะคะ ตอนนี้เขาโหลดเป็นไฟล์กันแล้วใช่ไหม ไม่รู้จะซื้ออะไรใน Shopee แหละ ใครที่จะซื้ออะไรเอก็ไม่รู้แล้วอะ แต่ถ้าจะซื้อ Shopee อะไรใดๆอะมาซื้อผ่านช่องเอได้นะ นะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยคนละไม้คนละมือ เอาที่ท่านจะซื้ออยู่แล้วนะ โอเคป่ะ ใครยังไม่ได้จะซื้อก็ไม่ต้องซื้อ โอเคไหม เอาแบบสบายๆชิลๆโอเคไหม แต่ถ้าจะซื้อเมื่อไหร่ก็นึกถึงช่อง A ละกัน แค่กดผ่านช่อง A นะคะ คอมพิวเตอร์นะจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่าง มันไม่มีปุ่มให้คุณเห็นหรอก แต่คุณต้องเอาเมาส์ไปวนๆตรงขอบซ้ายล่างอ่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือเนาะ ก็จะอยู่ตรงใต้ล่างคลิปเลย คำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปเดี๋ยวมันจะเจอสินค้าที่ A เอามานำเหนอ นะคะ อาจจะไม่ไม่ใช่สินค้าที่ท่านจะซื้อไม่เป็นไร คลิกเข้าไปก่อน เดี๋ยวมันจะพาท่านไปที่แอป Shopee หลังจากนั้นก็เอาเลยค่ะ เอาให้เต็มที่เลยค่ะนะคะ ซื้อกันเข้าไปเลยที่ Shopee นะ เอาเฉพาะที่ท่านจะซื้ออยู่แล้วนะ ก็ซื้อผ่านช่อง A ได้เนาะ เออ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะคะ อาจจะไม่มีโมเมนต์ใหม่ๆอะไรมาเล่าเนอะ ตอนนี้น้องไม่ได้ออกอีเวนต์อะไร แต่ก็ เอ่อ ก็ยังมี onlyyou มาเสิร์ฟคอนเทนต์อยู่บ้าง แล้วก็เกี่ยวกับงานโปรเจกต์วันเกิดอันยิ่งใหญ่ เอว่าเออตอนนี้พักผ่อนไว้ก่อนใจร่มๆ เดือนนี้ดูเหมือนว่างๆโล่งๆ เซ็งจังเบื่อจุง เดือนหน้าแล้วคุณจะไม่เบื่อเลยสักวัน <laughs> เออ นะ เอากับไอเรื่องซี เรื่องไหนเอ เรื่องวุฒิ ใครคือเรื่องวุฒิ มันก็ไปเรื่อยอ่ะ อย่ามาอะไรกับเอมากเลย เชื่อ เชื่อหัวไอเรื่องเฮ้อ เรื่องไหนก็ไม่รู้นะ เออ เดือนเนี้ยพักผ่อนเก็บแรงไว้เดือนหน้า อย่าร้องนะ อาจจะเอาให้ร้องเลย อย่ามาร้องนะ เออ พี่หลิงพูดว่าไงนะ อย่ามาร้องนะ เออ เอาให้จริง อย่ามาร้องนะ ใช่ไหม จำคำพูดเป๊ะไม่ได้แต่ประมาณเนี้ย เอาให้จริงอย่ามาร้องนะ เดือนหน้า เดือนนี้พักผ่อนค่ะคุณ เก็บแรงไว้นะคะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ